สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ประโยคดีๆ ที่คนมีความสุขชอบพูด ผู้ฟังทุกท่านครับ ดังที่เราทราบกันมาว่าทุกคำพูดของเรานั้นมีพลัง การที่เราเอื้อนเอ่ยวลีวจี วาจาคำพูดใดๆออกไปย่อมเป็นไปตามปากนะครับ วันนี้มีสิบประโยคที่อยากจะนำมาแบ่งปันมีดังต่อไปนี้ครับ คนมีความสุขชอบพูดประโยคที่หนึ่งคือไม่เป็นไร สอง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป สาม มองให้เห็นจุดดีที่ซ่อนอยู่สิ สี่ ขอบคุณมากๆนะ ห้า ไม่มีใครเกิดมาสมบูรณ์หรอก หก อยู่กับปัจจุบันเนี่ยแหละ เจ็ด ปล่อยให้ลง ปลงให้เป็นนะ แปด ทำในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขกันเถอะ เก้า มันคือบทเรียนที่มีคุณค่า สิบ มาเริ่มต้นใหม่กัน ทุกท่านครับ ทุกความคิดที่มีคุณค่าอยู่ที่ว่าเราจะคิดอย่างไร ความคิดของเราเป็นต้นทางของวาจาที่สื่อออกมา คนที่ประสบความสำเร็จคนที่มีความสุข มักชอบพูดคำที่เป็นคำพลังบวก คำที่สร้างสรรค์ นอกจากจะก่อให้เกิดแรงดึงดูดแล้ว นั่นคือนำสิ่งที่เราเอื้อนเอ่ยนั้นวิ่งเข้าหาเรา ส่งเข้าหาเรา ยังทำให้สังคมรอบด้านนั้นน่าอยู่ ยังทำให้เกิดเสน่ห์ในการสื่อสาร ยังทำให้เป็นไปตามวาจาที่เราได้เอ่ยออกมา ดังนั้นเมื่อพูดจาทั้งทีเราเลือกถ้อยคำดีๆมาสื่อสารย่อมมีคุณค่า ทั้งผู้ฟัง ตัวผู้พูด สิ่งแวดล้อม และบุคคล เคยมีงานวิจัยนะครับ ผู้ใส่ต้นไม้แบบหยาบคายต้นไม้ตายครับ แต่ถ้าเราพูดจาไพเราะเปิดเพลงเพราะๆต้นไม้กลับยืนนานมากๆเลย แล้วก็เจริญเติบโตขึ้นได้ด้วย ดังนั้นจิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวเราคนในครอบครัว คนในสังคม คนในหน่วยงานหรือองค์กร ล้วนกระหายที่จะฟังประโยคดีๆ แน่นอนครับ ต้องมาจากคนที่มีความสุขชอบพูด วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ เรามาร่วมกันรณรงค์เป็นคนพูดจาดีสื่อสารเชิงบวกกันเถิดนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ